สวัสดีครับ ข่าวสารกิจกรรมประจำเดือนมกราคม มีกิจกรรมอะไรบ้าง มาดูกันเลยนะครับ วันที่ 6 ลงพื้นที่โครงการวิจัยพืชบุก เพื่อส่งเสริมการปลูกและแปรรูปผลิตภัณฑ์ชุมชนจากหัวบุก วันที่ 8 มอบความสุขรูปแบบออนไลน์ เป็นของขวัญให้น้องๆ หนูๆ ในวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2565 ด้วยกิจกรรมถนนสายวิทยาศาสตร์ รับวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2565 ในรูปแบบออนไลน์ โดยมีเด็กๆ ให้ความสนใจเป็นอย่างมาก วันที่ 15 ปัจฉิมนิเทศนักศึกษาก่อนจบการศึกษาประจำปี 2565 โดยมีผู้อำนวยการเป็นประธานในพิธีเปิด และได้รับเกียรติบรรยายจากนายสิทธิเทพ นาราทอง ในหัวข้อการสร้างอาชีพด้วยตนเอง และตัวแทนจากมหาวิทยาลัยต่างๆ ณ อาคารโรงอาหารหอประชุม วิทยาลัยชุมชนนราธิวาส วันที่ 16 ถึง 18 วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสร่วมกับมหาวิทยาลัยศิลปากรสำรวจรวบรวมข้อมูลภายใต้โครงการสำรวจผลิตภัณฑ์สร้างสรรค์จากกระจูดของชุมชนหัตถกรรมจักสานในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส วันที่ 17 ดร.สิริกร มณีรินทร์ นายกสภาวิทยาลัยชุมชน เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการออกแบบและพัฒนาต้นแบบผลิตภัณฑ์ร่วมสมัย จากวัสดุจักสานสืบสานจากภูมิปัญญาท้องถิ่น ส่งเสริมอัตลักษณ์เพื่อการพาณิชย์ ระหว่างวันที่ 18 ถึง 19 กิจกรรมอบรมพัฒนาผลผลิตทางการเกษตร และอาหารแปรรูปตามมาตรฐานหลักเกณฑ์ วิธีการที่ดีในการผลิตอาหาร GMP ภายใต้โครงการสร้างมูลค่าเพิ่มของพืชพื้นถิ่น เพื่อยกระดับเศรษฐกิจชุมชน ณ ห้องประชุมทองอุไร อาคารวิทยาบริการ วิทยาลัยชุมชนนราธิวาส ระหว่างวันที่ 19 มกราคมถึง 4 กุมภาพันธ์ กิจกรรมฝึกอบรมหลักสูตรภูมิปัญญาเพื่อการออกแบบเครื่องแต่งกาย จัดขึ้นณศูนย์เรียนรู้แฟชั่นดีไซน์ ระหว่างวันที่ 20 ถึง 21 กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ การทำเบเกอรี่จากวัตถุดิบพื้นถิ่น ภายใต้โครงการการพัฒนาทักษะอาชีพ สู่การเป็นผู้ประกอบการอาหารพื้นถิ่น วันที่ 22 อาจารย์สาขาวิชาเกษตร ได้นำนักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรการผลิตสัตว์เศรษฐกิจ ลงพื้นที่ประกอบการผู้ผลิตโคขุน กระบือขุน ส่งออกไทย มาเลเซีย ณ ดำรงฟาร์ม บ้านโคกมะม่วง อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส วันที่ 24 ถึง 27 โครงการพัฒนาเครือข่ายสถาบันอุดมศึกษาเพื่อการวิจัย และนวัตกรรมเพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่ชุมชนฐานราก และได้รับเกียรติวิทยากรพิเศษ ดร.อิสมาอิล ราโอบ ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและนวัตกรรมมหาวิทยาลัยฟาตอนี ณ ห้องประชุมผกากรอง อาคารวิทยาบริการ วิทยาลัยชุมชนนราธิวาส วันที่ 27 โครงการการพัฒนาทักษะทางภาษา โดยใช้รูปแบบการจัดประสบการณ์แบบทวิภาษา ของเด็กประถมวัยในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในจังหวัดนราธิวาส เพื่อแก้ปัญหาการใช้ภาษาของเด็กที่ใช้ภาษาท้องถิ่นเป็นหลัก และเพื่อพัฒนาเด็กประถมวัยให้สามารถจัดกิจกรรมรูปแบบการจัดประสบการณ์เรียนรู้แบบทวิภาษาให้เหมาะสมกับชุมชน ณ ห้องประชุมพกากรอง อาคารวิทยาบริการวิทยาลัยชุมชนนราธิวาส วันที่ 28 กิจกรรมประกอบด้วย 1. วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสร่วมกันทำบุญประจำปี 2565 ซึ่งได้จัดกิจกรรมพิธีทางศาสนาทั้งหมด 3 พิธี 1. ในเวลา 9 นาฬิกาได้จัดพิธีพราหมณ์ ณ สำนักบริหารงานกลาง วิทยาลัยชุมชนนราธิวาส 2. ในเวลา 10 นาฬิกา 30 นาที ได้จัดพิธีสงฆ์ ณ ห้องประชุมพกากรอง อาคารวิทยาบริการ วิทยาลัยชุมชนนราธิวาส 3. ในเวลา 13 นาฬิกา 30 นาทีได้จัดพิธีทางศาสนาอิสลาม ณ ห้องอาคารละหมาด อาคารวิทยาบริการ วิทยาลัยชุมชนนราธิวาส 2. กิจกรรมส่งมอบพันธุ์เป็ดไข่ ภายใต้โครงการส่งเสริมการเลี้ยงเป็ดไข่ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้และเสริมสร้างทักษะเลี้ยงเป็ดไข่ แก่เกษตรกรและเยาวชนบ้านสุไหงบาลา ณ บ้านสุไหงบาลา ตำบลมะนังตายอ อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส วันที่ 30 วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสจัดกิจกรรมพบปะนักศึกษา รุ่น 2564 เพื่อสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการปฏิบัติตัวของการเรียนในยุค New Normal กับการเรียนการสอนในรูปแบบผสมผสาน ออนไลน์และออนไซต์ ณ ห้องประชุมกระจูด วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสสำหรับนักศึกษาหน่วยจัดการศึกษาอำเภอเมือง และผ่านระบบซูมสำหรับหน่วยจัดการศึกษาอำเภอรือเสาะและอำเภอสุไหงโกลก ครับสำหรับกิจกรรมประจำเดือนมกราคม 2565 บุคลากรทุกคนยังดำเนินการด้วยความมุ่งมั่น และพร้อมสู้กันไปในกิจกรรมประจำเดือนกุมภาพันธ์ แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ